นะ เปาโลเนี่ยได้ทำไมครับ ได้
มีชายสี่คน
นะมีโอกาสได้เข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มใช่ไหมครับแล้ว หัวข้อว่าอะไรนะครับใครจำได้บ้าง
เปาโลที่กรุง
เปาโลที่กรุงเยรูซาเล็มนะครับนะเปาโลเนี่ยก็ได้มีโอกาส ได้ถูกจับใช่ไหมครับแล้วเปาโลก็มีโอกาสได้แก้บนและเมื่อเปาโลแก้บนแล้วนะครับเปาโลก็มีโอกาสได้เป็นพยานนะพูดนะครับแล้วหลายอย่างด้วยกันแล้วตอนนี้เนี่ยในบทนี้เนี่ยพูดถึงเปาโลนี้เนี่ยถูกจับครับเพราะว่าพวกยิวนั้นทำไมครับยุยงนะแล้วก่อความวุ่นวายจนกระทั่งใครมาช่วยเปาโลนะครับ นายพันซึ่งเป็นคนทำไมครับคนต่างชาติด้วยกันนะ เปาโลเนี่ยจึงถึกฉวยโอกาสนะครับในบทนี้ที่ 22เนี่ยที่จะพูดเนี่ยเป็นพยานนะว่าเขาเองได้มารู้จักกับพระเยซูคริสต์ได้อย่างไรครับถ้าเราสังเกตดูให้ดีในข้อที่1เนี่ยและข้อที่2นะครับเปาโลก็พูดบอกว่าเขาได้เมื่อครั้งเขาได้ยินท่านพูดภาษาฮีบรู นะเขาก็ยิ่งเงียบลงกว่าแต่ก่อนนะครับเปาโลได้พูดได้หลายภาษาด้วยกันแต่พอมีโอกาสได้เป็นพยานกับพวกยิว เปาโลก็ใช้ภาษาฮีบรูนะครับก็บอกให้กับพวกเราว่าเวลาเราเป็นพยานหรือว่าเราพูดกับพี่น้องของพวกเราที่เป็นภาษาของพวกเราเองนี้เนี่ยได้เปรียบไหมครับ ได้เปรียบคนจะฟังมากกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าทำให้คนยิวเนี่ยถึงขนาดเงียบลงนะครับ ก็ผมอยากจะขอแบ่งนะเพื่อความเข้าใจง่ายๆแล้วก็จำง่ายๆในหัวข้อว่านะครับคำพยานของเปาโลนะครับผมจะแบ่งออกเป็น3ช่วงด้วยกันนะครับ3ช่วงด้วยกันเนี่ยช่วงที่1เนี่ยจะพูดถึงชีวิตก่อนที่มาพบกับพระเยซูคริสต์และช่วงที่2จะพูดถึงว่าชีวิตนะขณะที่พบกับพระเยซูคริสต์ แล้วในตอนที่3จะพูดถึงชีวิตเนี่ยหลังจากที่พบกับพระเยซูคริสต์แล้ว จำง่ายๆว่าเวลาเราเป็นพยานมีคนมักจะถามผมอยู่เรื่อยว่าเนี่ยอาจารย์ ควรจะพูดเป็นพยานอย่างไร ควรจะพูดอย่างไรดีผมคิดว่าบทนี้เนี่ยเป็นบทที่ดีมาก ที่จะสอนพวกเราให้เป็นแนวทางว่าเราเองเนี่ยควรที่จะเป็นพยานนะครับให้กับคนให้กับเพื่อนเราเนี่ยที่ไม่รู้จักพระเจ้าได้อย่างไร ในช่วงที่1เนี่ยผมใช้คำว่าชีวิตเนี่ยก่อนมาพบกับพระเยซูคริสต์อยู่ในข้อที่3ถึงข้อที่5 ในข้อที่3ถึงข้อที่5นี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดูให้ดีเปาโลจะพูดถึงชีวิตของท่านที่ก่อนมาพบกับพระเยซู ผมจะอ่าน นะครับเร็วๆนะครับพูดถึงว่าข้าพเจ้าเป็นยิวเกิดในเมืองทาราซัสแคว้นซีลิเซีย เติบโตในเมืองนั้น เล่าเรียนกับอาจารย์อะไรครับกามาลิเอล
กามาเลียว
เรารู้จักอาจารย์คนนี้ใช่ไหมครับซึ่งเป็นทำไมครับเป็น ผู้ที่มีความรู้ในบทธรรมบัญญัติตาม เรื่อง ประวัติศาสตร์นะเขาบอกว่าในช่วงเวลานั้นนี้เนี่ยในสมัยของเปาโลเนี่ยจะมีโรงเรียนที่สอนธรรมบัญญัติที่มีชื่อเสียงเนี่ยระดับ นะประเทศเนี่ยมีอยู่สองโรงด้วยกันและโรงหนึ่งเนี่ยก็เป็นโรงเรียนที่มีอาจารย์คนนี้ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดถ้าจะเปรียบเทียบในเมืองไทย ตอนที่ผมเป็นเรียน มัธยมอยู่นะคุณพ่อคุณแม่ผมจะต้องเข้าเรียนนะในสองคณะ ในสองมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงคือมหาวิทยาลัยอะไรครับ
ลา
จุฬากับ
ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์เหมือนกัน นะครับดังนั้นเปาโลเนี่ยมีการศึกษาจากอาจารย์คนนี้ที่มีความสามารถรู้ธรรมบทบัญญัติ แล้วเปาโลยังรู้บอกว่าตัวเขาเองนี้เนี่ยทำไมครับศึกษาธรรมบัญญัติอย่างทำไมครับอย่างถี่ถ้วน นะครับหมายถึงละเอียดนะครับทุกข้อนะทุกคำ และมีหัวใจ ร้อนรนในการทำไมครับปฏิบัติพระเจ้านะครับแล้วถึงขนาดในข้อที่4เปาโลเมื่อเห็นคนหนึ่งมาประกาศ นะครับเรื่องของความรอดเรื่องของพระเยซูคริสต์นั้นเปาโลถึงขนาดทำยังไงครับ ข่มเหง นะครับนั้นแสดงถึงความทำไมครับความ ตั้งใจความกระตือรือร้นความร้อนรนของเปาโลที่มี และไม่เพียงเท่านั้นในข้อที่นะครับ5เนี่ยเปาโลยังถือโอกาสด้วยว่าจะ ไม่เพียงแต่ข่มเหงที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มเท่านั้นแต่ตั้งใจจะข่มเหงออกไปให้ทำไมครับไกลมากยิ่งขึ้นเลยขออำนาจ ขอสิทธิพิเศษนะครับจากมหาปุโรหิตเพื่อที่จะเอาหนังสือไปแล้วครับเพื่อจะได้ข่มเหงจับคริสเตียนมามากยิ่งขึ้น พี่น้องครับเปาโลได้พูดถึงชีวิตที่เปาโลก่อนมา พบกับพระเยซูนะสามารถที่จะพูดได้ว่าเปาโลพูดถึงอะไรครับเบื้องหลังทำไมครับความ เชื่อในอะไรครับศาสนาเดิม นะเปาโลพูดถึงว่าเขาเรียนกับใคร นะเขาเติบโตขึ้นมาอย่างไรคนยิวที่เคร่งครัดเป็นฟาริสีนะเขาเองมีใจร้อนรน แล้วไม่เพียงเท่านั้นนะครับเขาเองยังข่มเหงคริสตจักรของพระเจ้า พี่น้องแต่ไม่ว่าเปาโลจะมีความเชื่อในศาสนาที่เคร่งครัดอย่างไรก็ตาม นะครับแต่เปาโลสามารถกลับใจมาทำไมครับรู้จักกับพระเจ้าได้ ผมเคยได้ยินคนมาพูดว่าโอ้โหอาจารย์ ผู้ชายคนนี้เนี่ย เคร่งมากทีเดียว นะครับในศาสนาเนี่ยยากมากที่จะพาคนนี้มารู้จักกับพระเจ้าได้ นะแต่ผมคิดว่าเขาจะเคร่งยังไงก็ตามคงไม่มีใครเนี่ยจะเคร่งครัดหรือมีเบื้องหลังนะความเชื่อในเรื่องศาสนาเดิมนะมากกว่าพี่เปาของพวกเราแน่นอน ถ้าพระเจ้าเนี่ยที่จะนำคนหนึ่งคนใดเนี่ยมาพบกับพระเจ้า แม้ว่าเขาเองจะเป็นคนที่มีเบื้องหลังทางด้านศาสนาหรือคำสอนที่เคร่งครัดอย่างไรก็ตาม พระเจ้าสามารถที่จะนำคนนั้นมาทำไมครับมารู้จักกับพระเจ้าได้ ผมมีโอกาสได้เป็นพยานกับนะครับอิสลามคนหนึ่ง นะเข้าไปแจกใบปลิวนะครับเขาก็พูดว่าเนี่ย พระเยซูโอ้คล้ายๆกับคริสเตียนนะเราเชื่อในพระเจ้าเริ่มต้น บรรพบุรุษของเราก็ไล่ไปเรื่อยว่าเป็นอับราฮัมแล้วก็พูดหลายอย่าง แล้วพอผมเองพูดถึงเรื่องของพระเยซูมากขึ้นนะเขาก็พูดว่าคุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร ผมก็คิดในใจว่าผมจะรู้ได้ยังไงคุณไม่บอกผม ใช่ไหมเขาก็บอกเนี่ยเขาเป็นอิหม่ามนะสอน ศาสนานะบัญญัตินะของพวกอิสลามนะครับ เขาก็ค่อนข้างจะแสดงออกแต่ว่าเมื่อเรามีโอกาสได้พูดคุยกันมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็เชื่อว่าแม้ว่าเขาใครก็ตาม นะที่จะมีเบื้องหลังในศาสนาความเชื่อจะเคร่งครัดอย่างไรก็ตามแต่ถ้าพระเจ้าทำงานในจิตใจของเขาเขาสามารถที่จะมาทำไมครับเชื่อในพระเจ้าได้ไหมครับ ได้ เพราะฉะนั้นผมอยากหนุนใจ พวกเราทุกๆคนนะครับบางครั้งเราอาจจะบอกว่าเอ้ยพ่อเราแม่เราเพื่อนเราคนนี้เนี่ยยากมากที่จะพามารู้จักกับพระเจ้า แต่ผมกล้าพูดและหนุนใจพวกเราว่าถ้าพวกเราอธิษฐาน พระเจ้าเนี่ยจะเป็นทรงเป็นผู้กระทำการ แม้ว่าคนนั้นจะเป็นคนที่มีมาจากเบื้องหลังอย่างไรก็ตามในด้านศาสนา มีความเคร่งครัดอย่างไรก็ตามในพิธีกรรมนะครับถ้าพระเจ้าได้แตะต้องหัวใจของคนคนนั้นแล้วคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะมาพบกับพระเจ้าได้ เปาโลไม่เพียงแต่พูดถึงเบื้องหลังความเชื่อในศาสนาเดิมเท่านั้นแต่เปาโลยังพูดด้วยว่าเขาเองเคยอดีตที่ผ่านมาทำการทำไมครับ ข่มเหงใครครับ คริสเตียนเขาเคยแม้กระทั่งต่อต้านใครครับพระเยซูคริสต์นะครับ ผมเองเรียนที่โรงเรียนชื่อว่าสัจจะพิทยาโรงเรียนสัจจะเนี่ยเป็นโรงเรียนของคริสต์ นะครับแล้วโรงเรียนนี้ตั้งขึ้นมาด้วยจุดประสงค์ที่จะเปิดนะครับเพื่อที่จะเป็นพยานนะครับในคณะของพวกเพรสไบทีเรียนผมก็สังเกตเห็นในชั้นของผมที่เรียนเนี่ยด้วยกันมีคริสเตียนเพียง2คนเท่านั้นเองมีผมกับเพื่อน นะครับที่เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แล้วเพื่อนๆผมที่เข้ามาเรียนนี้เนี่ยผมก็สามารถแบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่1เนี่ยพวกที่เราจะมีชั้นจริยธรรม นะพวกหนึ่งเนี่ยสังเกตคือฟัง แล้วก็เฉย นะไม่ตอบสนองไม่เชื่อแต่ก็มีส่วนหนึ่งเนี่ยก็รับเชื่อซึ่งเป็นส่วนน้อย แต่อย่างไรก็ตามคนที่ไม่เชื่อนี้เนี่ยถอยหลังไปอีกประมาณหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย มักจะมาเชื่อในทีหลัง นะครับเพราะฉะนั้นเราได้เห็นอย่างหนึ่งว่าการหว่านพระวจนะของพระเจ้าในใจของคน นะอาจจะเก็บเกี่ยวผลไม่ใช่ปี2ปี3ปีแต่อาจจะ5ปี10ปีหรือ20ปี แต่ผมพูดถึงเนี่ยในอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เพื่อนที่เป็นเพื่อนที่เกเรหน่อย เพื่อนที่เกเรเนี่ยไม่เพียงแต่ฟังแล้วเฉยๆไม่เชื่อแต่พวกนี้เนี่ยต่อต้าน แล้วก็ล้อเลียนนะครับเวลาอาจารย์มาเทศขึ้นทั้งหมดเนี่ยเขาก็พูดคุยกัน นะบางคนเนี่ยก็ด่าบ้างนะครับแล้วต่อต้านนะบางคนเนี่ยเอาพระคัมภีร์เนี่ยที่เขาแจกมาทำไมครับมาฉีกและที่น่าเจ็บใจที่สุดนะครับยังเอาพระคัมภีร์เนี่ยมาม้วนเป็นอะไรครับ
บุหรี่สูบ
บุหรี่สูบด้วย นะหยามน้ำหน้า นะครับหยามน้ำหน้านะครับเอาพระคัมภีร์มาทำลายและผมสังเกตเห็นเวลามาพบปะนะศิษย์เก่าหลังจากจบการศึกษาแล้ว คนที่ฟังเฉยๆไม่เชื่อไม่เป็นไร นะครับพระเจ้าอวยพรเขาในระดับหนึ่ง นะแต่พวกที่ต่อต้านทำร้ายคริสตจักรทำร้ายนะครับ เรื่องของพระเจ้าเนี่ยไม่มีคนดีสักคนเลย ผมกล้าพูดได้อย่างนั้นไม่มีนะใครที่เป็นคนที่นิสัยดีสักคนหนึ่งเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเปาโลอยู่ในเบื้องหลังที่เคยทำร้ายคริสตจักรของพระเจ้า พี่น้องมีคนพูด ในที่นี้เนี่ย ผมคิดว่าการเป็นพยานที่ดีที่สุดเนี่ยคือการเป็นพยานที่เล่าจากประสบการณ์ชีวิตจริงของเรา นะครับ เด็กวอลเลนเนี่ยเขาพูดเลยบอกว่าเขาจะหนุนใจสมาชิกของเขา ง่ายๆการที่จะพูดถึงเรื่องของพระเจ้า นั่นก็คือพยายามพูดถึงเล่าถึงนะประสบการณ์ชีวิตของคุณเนี่ยที่คุณมารู้จักพระเจ้าคุณมาเชื่อพระเจ้าได้อย่างไรและเมื่อเชื่อพระเจ้าแล้วนี้เนี่ยคุณมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างไรบ้างให้เล่าออกไป ผมคิดว่านั่นเป็นคำพยานที่ดีและเราสังเกตดูให้ดี เรารู้ไหมที่เปาโลเล่าเหตุการณ์ว่าเขาพบกับพระเจ้ามีแสงสว่างส่องมาทางตัวเขาอะไรพวกนี้เนี่ยเขาล้มลงตาเขาบอดเนี่ยเปาโลเนี่ยเล่าทั้งหมดเนี่ย3 ครั้งด้วยกันที่ปรากฏอยู่ในพระธรรม กิจการ เพราะฉะนั้นการเล่าประสบการณ์ชีวิตของพวกเรา นะเป็นสิ่งที่ทำไมครับพระคัมภีร์เนี่ยสนับสนุน นะบางคนเนี่ยผมได้ยินบ่อยๆมาก นะครับเวลาอาแปะเนี่ยจะเป็นพยาน นะผมจะได้ยินบ่อยนะผมไม่รู้ว่าเป็น format อันนี้หรือเปล่านะคือเมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์ให้มนุษย์เนี่ยมีอายุ30ปี นะแล้วปรากฏว่ามนุษย์เนี่ยเข้าไปขออายุจากใครครับ
ควาย
จากควาย <laughs> จากวัวจากเป็ดจากแกะอะไรทั้งหลายแหละ ใช่ไหม ผมเองเวลา ได้ยินนะคุณตรีเนี่ยเวลาเป็นพยานเขาจะพูดเลยนะเป็นพยานเขาจะเป็นพยานว่าอย่างไรครับ พระเจ้า ทรง
รักษา
รักษาเขาให้หายจากโรคมะเร็งอะไรครับ
ลำไส้
ลำไส้หูเขาพูดเป็นพยานนะครับเพื่อนผมก็เหมือนกันนะครับเวลาเขาเป็นพยานเขาจะพูดถึงอย่างหนึ่งก็คือว่าเนี่ยเขาเองพระเจ้านี้แสนดี พระเจ้าดียังไงเนี่ยคุณมาเชื่อสินะพระเจ้าเนี่ยทำให้ครอบครัวผมนี้เนี่ยมีความสุขเมื่อก่อนนี้เนี่ยอยู่ในบ้านนี้เนี่ยทำไมครับทั้งวันทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับผมเอง เขาเป็นผู้ชายออกไปหาผู้หญิงคนอื่นนะกับกินเหล้าสูบบุหรี่เสเพนะแต่เมื่อมารู้จักกับพระเจ้า พระเจ้าเนี่ย